นี่เป็นบรรยากาศเขาเป่าครับโน่นน่ะโน่นน่ะทางรถไฟที่เราขึ้นมาทางเราขึ้นมาแล้วก็มีอาจารย์ทั้งหลายอาจารย์อ้นอาจารย์เม่นได้มาแล้วก็ภาพสวย จากที่เราได้เหนื่อยมาก็ามาสัมผัสอากาศเย็นสบายบนเขากรูป,ป้าตอนนี้ก็สี่โมงกว่าก็อากาศเย็นสบายออพอดีเราได้มาสัมผัสวิวบรรยากาศได้มาเข้าใจได้มาเห็นในสถานที่ เป็นสิ่งที่สําสคัญที่เราได้มานะครับมันจะเข้าไปอย่างนี้นะครับเข้าไปที่เก็บสิรีระของท่านก็จะมุมมองที่มีภูเขาที่สวยงามอันนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่เก็บสิรีละของพระมหากัสสะะ เขาเล็กๆเล็กๆบรรยากาศาสวยงามตาจันไปได้เราไม่เหมือนคนหนุมมนหน่มเขาคนหนุ่มเขาขึ้นไปน,นู่นเราแต่ไม่น่าเชื่อว่านั้นกับผู้ตรงกางใช่ใช่มันมันแปลกนะมันแปลกมากใช่ ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่ควนที่จะมาสัมผัสที่เขากูรูป,ป่า <c oughs> เย็นสบายครับแต่ก็ขึ้นลำบากเลยขึ้นลำบากทางชันแล้วก็ได้สัมผัสช่องภูเขาที่ไม่มีใครทำ เป็นช่องเขาที่ได้เ,เป็นส่วนที่เรียกว่าที่ภูเขาวิ่งมาชนกันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนนกว็เรียกว่าวันนี้ได้บรรากาศสวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติุมเย็นสบายแต่ว,ว่าก็จะต้อง ไปอาจารย์ไปนี่เป็นช่องภูเขาทีหน้าอัศจรรย์อ่เขาที่มีมาชนกันก็ไม่มีใครทำไม่มีใครได้ทำไว้ไแต่ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่ภูเขาวิ่งมา มีใครมาขุดมาคน้น<ม>เดี๋ยววะก็เป็นธรรมชาตินี่จะมืดหน่อยเปิดไชงมีช,ชต้องระวัง,งอชองนิดนึง ไปใช้ก็จะดีองพุเขากระดกป่านะครับก็จะเป็นช่องลงอย่างนี้นะครับเป็นสิ่ง นแปลกนะอาจรรย์ช่องคนอ้วนก็ลำบากหน่อย,เอ,ยเอียงเอียงถึงจะสามารถเข้าไปได้ตามปัตยบิโดโกว่าไว้ว่าภูเขาวิ่งมาก็จะปิดเก็บสรีระของท่านของปะปะหากระจปะ พูดเดลยในการถือตุดงเขาวัดน,นั้นก็มีบุญวาสนามีกําลังควรที่จะมาสัมผัสที่เขากรุป,ป่าอย่างนี้มันธรรมชาติสวยงามนี่ออกจากช่องมาแล้ว สัมผัสความงามของธรรมชาติที่เาราลุกป,ป่าอากาศดีมากครับดีมาก,มากนี่ก็เป็นช่องเขา ดสัมผัสธรรมชาติสวยงาม <c oughs> เป็นช่องเขา <c oughs> สามารถที่จะสัมผัสความเป็นอจจัศจรรย์ ที่ช่องเขาที่ได้เกิดขึ้นตามปฏยบิดดวบาไว้